นี้นะคะเป็นโลกแห่งดิจิทัลค่ะ วิทยาศาสตร์เนี่ยก็ก้าวหน้านะคะ มีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลาค่ะ เด็กไทยอย่างเรานะคะ อย่างเราก็เลยต้องไล่ตามให้ทันค่ะ
ใช่วันนี้พี่เลยขอแนะนำและชื่นชมโรงเรียนรวมศูนย์วัดห้วยแก้วที่ส่งเสริมพัฒนาเด็กนักเรียนด้วยการให้เรียนวิทยาศาสตร์กันตั้งแต่ป หนึ่งเลยล่ะ
อื
สุดยอดเลยนะครับ
ม
ถึงแม้จะอยู่ห่างไกลความเจริญนะครับขาดแคลนทั้งครูทั้งอุปกรณ์นะครับ
อือฮึ
แต่เขาก็ดึงสิ่งใกล้ตัวนะ
อืม
มาเรียนรู้กัน
ใช่แล้วเรียกว่าเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ
ครับ ครับน่าทึ่งจริงๆกับโรงเรียนรวมศูนย์วัดห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วงคิดได้ไง
สวัสดีค่ะ ที่เห็นเด็กๆเขากำลังสำรวจต้นไม้อยู่นั่นนะเขาไม่ได้นั่งเล่นเฉยๆนะคะแต่เขากำลังเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันอยู่ค่ะเรื่องวัฏจักรของพืชค่ะ
เก่งๆ อย่างนี้ต้องไปรู้จักคุณครูซะหน่อยแล้วล่ะค่ะ
การเรียนรู้วิทยาศาสตร์นี้นะคะ นอกจากแบบเรียนแล้วเราก็เน้นให้เด็กนักเรียนได้รับประสบการณ์ตรง โดยการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
ที่น้ำพุร้อนอ่าแล้วก็อาจจะเรียนรู้เรื่องการความร้อนใต้พิภพนะคะอ่าและการอุณหภูมิและการลวกไข่ว่าใช้ไข่ลวกไข่ต้มไข่ที่ต้มให้สุกใช้เวลากี่นาทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าและที่การเรียนรู้ที่ถ้ำที่ถ้ำเมืองออนนะคะ
ค่ะ
เด็กจะได้เรียนรู้กับการเกิด หินงอกหินย้อยภายในถ้ำนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ
ค่ะ
ได้ทราบว่าโรงเรียนได้คัดเลือกจาก สสวท ให้เป็นโรงเรียนแกนนำด้านการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ และด้วยความสำเร็จดังกล่าว จึงได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลบรรณารสสมโภชในฐานะโรงเรียนที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้านวิทยาศาสตร์ดีเด่น จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่โรงเรียนรวมศูนย์วัดห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบด้านการพัฒนาทักษะและเจตคติพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์ท่านผู้อำนวยการเขาคิดได้ไงที่ให้เด็กๆเรียนรู้วิทยาศาสตร์กันตั้งแต่เด็กเดี๋ยวเราไปถามท่านผู้อำนวยการกันเลยค่ะ
เด็กทุกคนก็น่าจะได้เรียนรู้จาก สิ่งที่เขาอยากจะเรียน การเรียนรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยควรจะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ได้มีโลกกว้างนะครับเพื่อให้เขาได้เรียนรู้ในวิทยาศาสตร์ที่ใกล้ตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความรู้ในท้องถิ่นของเรานะครับ
ค่ะ
ในบริบทรอบๆโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีแหล่งเรียนรู้มากมายนะครับ
ได้ความรู้อะไรจากการเรียนวิทยาศาสตร์คะ
ได้ความรู้เรื่องพืชพันธุ์ค่ะ ได้ความรู้และสังเกตพืชและสัตว์ครับ
ถ้าพูดถึงมูลการของเราจะมีหลักสูตรแบบองค์รวมนะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
best practice ของของเราเนี่ยหลักสูตรแบบองค์รวมนั่นก็หมายความว่าเมื่อเด็กสามารถทำโครงงานออกมาหนึ่งชิ้นเนี่ย
ค่ะ
คุณครูแต่ละวิชานะก็จะไปประเมินว่าในชิ้นงานที่เด็กนำเสนอเนี่ยประเมินได้วิชาอะไรบ้างอย่างเช่นวิชาภาษาไทยเนี่ยเรื่องของการใช้ประโยคเรื่องของการใช้คำถาม
ค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับการคิดคำนวณนะครับการบวกลบคูณหารเรื่องต่างๆนั้นก็จะอยู่ในเนื้อหาแล้วคุณครูก็จะมาให้คะแนนตามวิชาของตนเองนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางสกสก็จะมาค้นหาโรงเรียนที่มี best practice ในเรื่องของการเรียนรู้การเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เพื่อจะได้นำไปเผยแพร่ให้โรงเรียนเหล่านั้นไปประยุกต์ใช้นะครับให้เด็กไทยทั่วประเทศเนี่ยได้
ค่ะ
มีโอกาสได้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นให้เป็นคุณสมบัติของนักวิชาวิทยาศาสตร์
ค่ะ นี่ก็เป็นโรงเรียนต้นแบบที่น่ายกย่องอีกแห่งหนึ่งนะคะ ถึงจะห่างไกลแม้จะขาดแคลนครูที่จบการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ขาดเครื่องมือ แต่ก็สามารถนำสิ่งใกล้ตัวมาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนในโรงเรียนได้อย่างน่าชื่นชม จึงมีโรงเรียนอื่นๆเข้ามาดูงานกันเพียบเลยล่ะค่ะ แล้วเด็กๆเขาก็มีความสุขกันด้วยล่ะค่ะ จริงไหมคะ
สร้างเสริมการเรียนรู้โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ก็เป็นความฉลาดหลักแหลมในการจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้รอบตัว ซึ่งถือว่าเป็นหลักสูตรของจริงที่ทำให้นักเรียนเข้าใจและซาบซึ้งกับท้องถิ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ เด็กไทยถึงได้ก้าวหน้าแล้วก็ก้าวไกลเป็นเด็กไทยแบบมีคุณภาพค่ะ